ข่าวดี ธ.ก.ส.ปล่อยสินเชื่อ 3.5 หมื่นล้าน ช่วยเกษตรกร กับสวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสารกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ 14 สิงหาคม 2566 แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสาร ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และฝากกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ คนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข้อมูลข่าวสารกันเลยนะครับ ทิพานันแจ้งข่าวดีพี่น้องเกษตรกร ธ.ก.ส.ปล่อยสินเชื่อ BCG โมเดล 3.5 หมื่นล้านบาท ผ่าน 3 โครงการ ยันบิ๊กตู่มุ่งพลิกโฉมการพัฒนาประเทศ วันนี้นะครับ 14 สิงหาคม 2566 นางสาวทิพานันสิริชนะ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เร่งขับเคลื่อนเศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน เศรษฐกิจสีเขียว หรือ BCG ตามแผนยุทธศาสตร์การขับเคลื่อนประเทศไทย ด้วยโมเดลเศรษฐกิจ BCG พ.ศ. 2564 ถึง 2569 ซึ่งประกอบด้วย 4 สาขายุทธศาสตร์คือ 1. เกษตรและอาหาร 2. สุขภาพและการแพทย์ 3. พลังงาน วัสดุและเคมีชีวภาพ และ 4. การท่องเที่ยวและเศรษฐกิจสร้างสรรค์ และ 1 ฐานความหลากหลายทางชีวภาพและวัฒนธรรม นางสาวทิพานันกล่าวว่า นับเป็นข่าวดีของพี่น้องเกษตรกร ด้วยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธ.ก.ส.ได้ส่งเสริมและสนับสนุนเงินให้กับเกษตรกร บุคคล นิติบุคคล กลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มเกษตรกร หรือสหกรณ์การเกษตร ผ่านสินเชื่อ BCG โมเดล วงเงินรวม 35,000 ล้านบาท ประกอบไปด้วย 1. สินเชื่อเพื่อเศรษฐกิจชีวภาพ เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการนำนวัตกรรม หรือเทคโนโลยีชีวภาพ มาใช้ศักยภาพในการผลิตและสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลผลิต 2. สินเชื่อเพื่อเศรษฐกิจหมุนเวียน เพื่อสนับสนุนการลดปริมาณของเสียให้เท่ากับศูนย์ โดยนำทรัพยากรมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ตลอดจนการนำ วัสดุกลับมาใช้ซ้ำและแปรสภาพกลับมาใช้ใหม่ และ 3. สินเชื่อสีเขียว เพื่อสนับสนุนการทำเกษตรอินทรีย์ หรือการผลิตอาหารปลอดภัย ส่งเสริมการใช้พลังงานทางเลือก หรือพลังงานสะอาด รวมถึงการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม ทั้งนี้เพื่อจูงใจให้เกษตรกรและผู้ประกอบการเกษตร หันมาปรับเปลี่ยนกระบวนการผลิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยธ.ก.ส.กำหนดอัตราดอกเบี้ยสำหรับลูกค้าที่อยู่ในช่วงเริ่มโครงการ และอยู่ระหว่างการรับรองมาตรฐาน กรณีเป็นเกษตรกร บุคคล อัตราดอกเบี้ย MRR ต่อปี MRR เท่ากับ 6.975% ต่อปี และนิติบุคคล กลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มเกษตรกรหรือสหกรณ์การเกษตร อัตราดอกเบี้ย MLR ต่อปี หรือ MLR เท่ากับ 5.625% และกรณีที่ลูกค้าได้รับรองมาตรฐานสำหรับเกษตรกร บุคคลจะคิดอัตราดอกเบี้ย MRR -1 ต่อปี และนิติบุคคลคิดอัตราดอกเบี้ย MLR -0.5 ต่อปี ส่วนกรณีกู้เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายหมุนเวียนกำหนดชำระคืนไม่เกิน 12 เดือน พิเศษไม่เกิน 18 เดือน กรณีกู้เพื่อลงทุนชำระคืนภายใน 15 ปี กรณีกู้เพื่อชำระหนี้สถาบันการเงินอื่นชำระคืนภายใน 10 ปี พิเศษไม่เกิน 15 ปี ระยะเวลาโครงการตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 มีนาคม 2571 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธ.ก.ส.ทุกสาขาทั่วประเทศ และ call center 025550555 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง พลเอกประยุทธ์มุ่งพลิกโฉมการพัฒนาประเทศด้วยโมเดลเศรษฐกิจ BCG อย่างเป็นระบบ เป็นรูปธรรม เพื่อยกระดับรายได้โดยคำนึงถึงสิ่งแวดล้อม พัฒนาเศรษฐกิจฐานรากอย่างยั่งยืน รองโฆษกประจำสำนักนายกระบุ ครับ นี่ก็เป็นข่าวดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ที่กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้ได้รับชมและรับฟัง และถ้าหากกับผมทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามและเป็นกำลังใจสำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดี พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ